สบายดีพ่อแม่พี่น้องวันพบพอกับสองสาวน้อยบ้านนาคือเก่าเนาะพ่อพี่น้องมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากินตำบักฮุงเนาะพ่อพี่น้องเลย ตำกับตำมาตะบาดได้พ่อพี่น้องก็บ่ได้ไทยพี่ให้น้องเบิ่งเนาะ ขอโทษขออภัยหลายๆนี่เฮาก็ตำแบบบ้านๆเฮาเดี๋ยวพ่อพี่น้องก็บ่ได้ใส่เครื่องปรุงหลายอย่างดอก มาเด้อพ่อพี่น้องก็มากินตำบักฮุงน้ำน้องอ้อยธนาเด้อสบายดีนี่ลูกเอ้ย สบายดีมาจ้ะ ความขี้ดื้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สบายดี ทู เป็นปลารุ่งกินน้ำเนี่ยไหม มาเด้อมาเด้อ นี่ก็มากินอยู่สวนมันเนาะพี่น้องเอ้ย สวนมันสาวน้อยบ้านนาเด้อพ่อพี่น้อง มามา นี่ก็ร้านทรายเนาะ ร้านทรายเพิ่นมาเด่นน้ำ นั่งกินดีๆติลูกจ้ะ เอา ลงดินนะคะ ลงไม่อ่ะอะไรคะบ้าง ผักข้าวกับบัหลายอย่างหรอกคุณพี่น้องเออมากระทินเนาะ แล้วก็ไข่ ตำแบบบานๆเฮากินแบบบานๆเฮา บ่ได้มีเครื่องหยังมากมายนะพ่อพี่น้องเอ้ย กินอยู่ห่มต้นไม้เนาะ ต้นพอก ลมเย็นๆพ่อพี่น้องเอ้ยป่ะ
ต้นพอกสมอ
เออต้นบักบก ตำใส่ลูกซีนน้ำ ใส่ลูกซีนหน่อยนึง แซ่บบ่ เอิ้นปลาลูกกินน้ำเบิ่ง มาเด้อมากินน้ำหนองอ้อยธนาเด้อ พี่สิบ่ มันเย็นดีเนาะพี่น้องถ้านั่งกินอยู่คมต้นไม้สินะ บ่ได้กินอยู่เที่ยงมื้อเนี่ย ตำบักหุ่งเผ็ดๆ จะคือขี้ดื้อแท้เบ้ย คือดื้อแท้ เอิ้นปลาโดนกินนี่มาเด้อมากินน้ำหมองอ้อยเด้อ บอกในติโด น้องอ้อยคนขี้ดื้อนี่เด้อ กินหยังเฮ็ดเก่า อ้าว ผักก็ห้องคึมๆอยู่พี่น้องเลย ฝนก็บ่ตกเนาะ ห้องซื่อๆ เต้นเบิ่งอ่ะ เต้นเบิ่ง ใส่นมจะดูเอานมจะติ ดิ้นได้ ไปเอาหนองก่อนดูไหม เอาหนองไปก่อน ดิ้นเดี๋ยวไปล้างมือก่อนไป เอาหนองไปล้างมือก่อน กินแบบบานๆเฮาก็ใส่มือเนาะพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ บ่ใส่มือกับเขาสิใส่บ่วงมันบ่ถนัดนะพี่น้องกินตำบักหุ่งต้องใส่มืออะ อาหารบ้านเฮาตำบักหุ่งแกงหน่อไม้นะพี่น้องเอ้ยยาม อาหารดัก คือเด็กน้อยเนาะพี่น้องกินเผ็ดกินหยังเพิ่นก็กินได้เบิดอะเพราะว่าเด็กน้อย บ้านเฮานี่กินพ่อแม่กินหยังก็กินได้เบิดหั้นแหละพี่น้องเอ้ย พ่อแม่พากินปลาแดกเพิ่นก็กินปลาแดกเนาะ เด็กน้อยบ้านเฮา บ่ได้ยากนะพี่น้อง พ่อแม่พากินหยัง น้าสาวน้าบ่าวพากินหยังเพิ่นก็สิกินได้นำเบิด อาหารบ้านเฮาคืออาหารแบบบ้านๆเนาะ อาหารจานเดียวดอกพี่น้อง บ่มีหลายอย่าง เฮามาแกงหน่อไม้ก็คือแกงหน่อไม้ถ้วยเดียวซี้ แซ่บบ่ เผ็ดอยู่บ่ จะได้เจย แล้วคือบ่ชวนแม่จะมาเล่น มื้อนี้ข้าเลี้ยงงัวบ่ เอ้า นี่ก็คือสวนมันเนาะพี่น้องเอ้ย สวนมันสาวน้อยบ้านนาเด้อพี่น้องเอ้ย ดินมันบ่งาม มันก็ทันได้กก ทันได้ใหญ่ ทันได้สูงเนาะ ก็ปลูกอยู่ข้างๆเถียงนี่แหละ เป็นดินทรายพ่อแม่พี่น้อง มันก็บ่งาม แถมบ่ได้ใส่ปุ๋ยอีก ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่ มีต้นมะขาม นี่คันหม่องถืกงามแน่เพิ่นก็สิกกใหญ่สูงแน่พี่น้องเอ้ย นี่เด้ คันตัวใดเพิ่นบ่งามก็จักสิแล้วนี่ จักสิลงหัวหรือบ่พี่น้องเอ้ย บ่เป็นตาสิลงหัว พวกน้อยๆเนี่ย ปุ๋ยเฮาก็บ่ได้ใส่เนาะ น้ำแก้วก็ขึ้นละทางบางอาทิตย์แล้วนี่ได้พี่น้องนี่เบิ่งตินี่มีแต่น้ำแก้วนี่ โพดโพอีดีโพดขึ้นได้ด่ะ ถ่ายประมาณ3 โมงเนาะพี่น้องมันก็สิ ออกมันสิแดดมันก็สิเดือมๆเนาะพี่น้องเอ้ยภาพก็ได้ บ่ชัดบ่เจนก็ขอโทษขออภัยหลายๆ นี่ก็ผู้เนาะผู้อ้อมบ้านพี่น้องเอ้ย ก็สิจบเพียงคลิปส่ำนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อที่เขามากด ติดตามกดชมนำกันเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยถ้าคันว่าภาพมันเป็นจะได้ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพ่อพี่น้องเอ้ยฝากเป็นกำลังใจให้สองสาวน้อยบ้านนาในเด้อสบายดี